เบาลงยังคะเครื่องข้างในเราเบาลงหรือยัง
ต้องเบาลงบ้างแล้ว เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ
เออ
อย่างวันนี้มาเจอกับพี่ย่าเองเลย
เออ
ค่ะ
เป็นไงฮะ
อะไรนะคะ
ได้คุยกัน
วันนี้มาเจอพี่
ได้เจอกับ
ไหมคะ
ย่าเอง
อืม
ได้เจอค่ะ ก็พี่ย่าก็เป็นคนที่น่ารักน่ารักจริงๆสมแล้วค่ะที่หนูอยู่ข้างพี่ย่าค่ะ
อืม
ได้คุยไหมคะได้คุย
เออ
ได้คุยอะไรกันไหมครับ
ไหมคะ
ได้คุยค่ะ ก็มี ที่ให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดเนาะแล้วคือก็มีแบบมีขอโทษพี่ย่าว่าแบบจริงๆกับปุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิง
อืม
แต่พอดีว่าก็มีการถามว่าแบบถ้าเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคู่ควรกับการที่เรายกให้เป็นไอดอลเมียหลวงไหมฮะ
ก็คู่ควรนะคะ พี่นพนภา
เออ
ขอเคล็ดลับไหมขอเคล็ดลับต่างๆไหม
มี ปรึกษาปรึกเจออะไรไหม
ก็ไม่ได้มีนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะจุดที่พี่ย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากจุดที่เราอยู่อะค่ะ
อืม
เพราะว่าของปุ้ยเองก็เพิ่งเริ่มแต่งงานเอง
อืมอืม อ่ายังไม่มีกลิ่น
ยังไม่มีกลิ่นยังไม่มีเงาค่ะ
เอออย่างนี้มันกลายเป็นการพอเราเปิดประตูอย่างเงี้ยหมายความว่าปิดตายทุกทางของคุณสามีเลยไหมคะ
จริง ๆ แล้วอะตัวกวินเองเป็นคนที่ไม่เหมือนลุคเขานะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเดียวใจเดียว
อืม
เพราะว่าหนูก็คิดว่าถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้วเขาก็ทำให้หนูเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งเลยแหละค่ะ
อืม
แต่ข่าวพี่ย่าเขาได้ดูไหมกวินอ่ะ
เออ
ดูค่ะเขาดูเพราะว่าเหมือนเขาก็ติดตามแบบว่าเด็กๆอออะไรอย่างนี้อยู่บ้างเขา
อืม อ่าพริตตี้ต่าง
ใช่ใช่เขาก็จะมีดูแบบนางแบบหน้าใหม่พริตตี้เพราะว่าเขาอะชอบดูผู้หญิงเพื่อที่ว่าจะมาถ่าย
ๆเออ
MV อะไรอย่างนี้อยู่แล้วไง
อ่า
พอเขาดูแล้วเขามีคอมเมนต์อะไรไหมแบบโอ้โห
อืม
เขาก็ค่อนข้างตกใจว่า เอ้ย หน้าใสๆเนาะ
เออเขากลัวเราไหมพอเราเห็นเราแบบออกมาเดือดอย่างนั้น
กวินไม่กลัวเราค่ะ แต่ว่าเขาคือปุ้ยอะต้องบอกก่อนว่าปุ้ยก็ค่อนข้างที่จะใหม่ในการให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยคือเราก็
อืม
feel เมาส์กับเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ทันระวังอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบมีเตือนบ้างว่า
อ่าอ่าอ่า เออ
เขาอยู่มาก่อนนะ
อ่า
ต้องแบบว่า เบาลงหน่อยเบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คอยปราม
ค่ะ
คอยปาม
เราตลอดใช่ไหมคอยปรามเราตลอดว่าแบบว่าอย่าพูด
อืม
ใช่เขาจะคอยปรามเรา เพราะว่าตัวเราเองเราคิดไงเราก็อย่างนั้นนะคะ
อืมอืมอืม
เรียกว่าเรื่องนี้เราอินเพราะว่ามันแบบอาจจะหนึ่งเพราะว่าเราแต่งงานแล้วด้วยไหมปุ้ยมันก็เลยแบบเอ้ยอินเป็นพิเศษ
คือก่อนอื่นเลยอ่ะไอ้ที่ปุ้ยโพสต์ใน status เพจของปุ้ยอ่ะคือปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องเพื่อนเรื่องการนินทาเรื่องแบบเจ้าหนี้คือปุ้ยอ่ะโพสต์อะไรแบบนี้ทั่วไปอยู่แล้วใช่อะไรที่มันคล้องจองอะไรที่มันตลกเราก็โพสต์ลงอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าเออเออ ฟิลสาวๆอืม อืม
แล้วไอ้ตอนที่ปุ้ยโพสต์อ่ะโพสต์ก่อนที่จะมีเรื่องอีกนะ
อ๋อแต่คนมาโยง
ใช่คนแคปของเราไปขึ้นทวิตเตอร์แล้วเราก็กลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้วทั้งที่ตอนแรกปุ้ยติดแฮชแท็กมาข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> อ่าอ่า อย่างจริงๆเรามีประสบการณ์จากเพื่อนรอบตัวหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับครอบครัวอื่นๆหรือเปล่าเราถึงแบบไปโพสต์แบบนั้นตอนนั้นอะไรเงี้ย
มีเยอะค่ะม
อืมี
เยอะคือตัวปุ้ยเองอ่ะ ในกลุ่มปุ้ยอย่างเงี้ยจะเป็นปุ้ยที่แต่งงานก่อน แต่ว่าตัวเพื่อนปุ้ยที่ยังไม่ได้แต่งงานส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องแบบมือที่สามนอกใจอะไรอย่างนี้อยู่ค่อนข้างบ่อย
อืม อืมอืม
แล้วเราอ่ะก็อินกับเพื่อนเราด้วย แล้วเราก็เพิ่งจะมาเห็นข่าวด้วยแล้วก็แบบมันก็ส่งกันไปหมดเลย
เออ
เป็นเรื่องเดียวกันไปเลยอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
เออเออ
แต่เวลาเราลงโพสต์อะไรคนก็จะแชร์ของเราเยอะเนาะอย่างวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยอย่าเที่ยวหัวชาวบ้านก็มีคนไปแชร์
อืม อืม
มันจะมีวันหยุดยาวนะ ไปเที่ยวไหนก็ไปแต่มาอย่ามาเที่ยวยุ่งเรื่องของเรานะ
เออ
แล้วก็อีกอันนึงอย่าไปเที่ยวยุ่งกับผัวใครนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
เราก็ขำๆแล้วก็หยอก
ค่ะ
เออ
เล่น
แต่ก็มีคน
เราเป็นสไตล์ตลกไม่ใช่เหน็บใครใช่ไหม
นะ
ไม่เหน็บค่ะ
เออ
แต่ว่า
ไม่เหน็บค่ะทุก
มัน
เออ
คน
แต่มันก็มีคนมาโยงว่าน้องนับหลาน
หรือเปล่า
อืม
พี่แพทเขาแชร์ของเราไปแล้วเขาดันไปเพื่อนกับน้องออ่าง
อืม
ส่วนตัวปุ้ยกับน้องนาปุ้ยว่าน่าจะมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันอยู่เพราะว่าตัวน้องนาเองเวลาเห็นอะไรที่ปุ้ยแชร์ก่อนหน้านี้น้องนาก็มีการแชร์อยู่แล้ว
เออ อืม อืมอืม
น้องน่าจะไม่ได้อะไรกับเราหรอกมั้งใช่ไหมคะน้อง
เออเราเชื่อว่าที่น้องเขาแชร์ไปแล้วแบบมีเหมือนแบบเป็นแคปชั่นด้วยคืออะไรเขาไม่ได้ว่าเราถูกไหม
ค่ะ
คือเขาไม่ได้ว่าเราแต่ว่าเหมือนน้าไปเป็นเพื่อนกับอิงใน Facebook
อ๋
เออใช
ด้วยอะไรเงี้ย
่
อ
นี่ก็พูดชื่อไปเลยค่ะ
เอาเราก็พูดค่ะ
ออ่างน้องออ่างเนี่ย
เราไม่ห่านนะ
เออ
เขาเป็นเพื่อนกันไหมอันเนี้ยปุ้ยไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาถึงปุ้ยเพราะตัวปุ้ยเองกับน้องหรือใดๆก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว
อืมแต่เรากับน้า
ค่ะ
แต่เรากับนับ
คือรู้จักกันใช่ไหม
สนิทกันขนาดไหนคะ
ก็รู้จักเขาตามสื่อแต่ว่าน้องนับก็รู้จักปุ้ยน่าจะตามสื่อแต่เราไม่เคยคุยกันแต่ก็รู้ว่าน้องคนนี้ชื่อนับนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลานพี่แพทย์ณปภานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เคยร่วมงานกัน อืมอืม เออกลัวจะเป็นการแบบเปิดศึกคู่ที่สองไหมฮะปุ้ย
ไม่น่าจะเปิดศึกนะคะเพราะส่วนตัวปุ้ยเองอ่ะปุ้ยคิดว่าจะมีเรื่องก็ต่อเมื่อเขาทักปุ้ยมาโดยตรงอะค่ะ
อืม เออแล้วถ้าเขาทักมาเราก็พร้อมเคลียร์
เรียนเดียว
พร้อมเคลียร์ค่ะแต่ว่าเขาน่าจะต้องควรจะไปเคลียร์เรื่องอื่นก่อน
เออ
ไม่น่าจะมาเคลียร์กับหนูนะคะ
เออเพราะเราเชื่อว่าทัวร์น่าจะไปลงฝั่งนั้นมากกว่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับทัวร์ลงแต่ตัวหนูเองหนูส่วนตัวหนูไม่ได้ในอย่างในที่หนูโพสอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอ่ยถึงใคร
อืม ค่ะ
แต่ถ้ามันไปตรงกับชีวิตใครก็ขอโทษด้วย
เออเพราะเราไม่ได้เอ่ย
ค่ะ
เขาจะมองว่าไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยกลัวคนจะคิดอย่างนั้นไหม
ชื่อ อืม
ก็มันก็น่าจะมีคนคิดว่าหนูไปเกาะกระแสอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่คือหนูไม่ได้จ้างให้
อืม
หนูไม่ได้จ้างใครมาสัมภาษณ์นึกออกไหมคะคือมันจังหวะที่พี่อยากสัมภาษณ์หนูก็ให้สัมภาษณ์มันก็เพื่อความบันเทิงเพื่ออรรถรสอะไรก็ว่าไปแต่ตัวหนูเองอะถ้าถามว่ามีกระแสหรือไม่มีกระแสหนูเองก็มีงานอยู่แล้วอะค่ะ
เออเออ อืม อืมอืม อืมจริงๆตัวปุ้ยหลังจากนี้เราจะแบบลดการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ลงไปไหมครับเปลี่ยนไปคอนเทนต์อื่นหรือว่าอะไรยังไง หรือแล้วแต่อารมณ์
ถ้าเกี่ยวกับเรื่อง ใช่แล้วแต่สถานการณ์ว่าวันนั้นเราเมาส์กับใครดีกว่า
อืม เออเออเจออะไรมา
ใช่วันนั้นเจออะไรมาหรือบางทีแบบอย่างมันวันหยุดยาวพอดีเนาะตอนนั้นต่อไปเป็นวันอะไรอะคะต่อไปเป็นสงกรานต์ปีใหม่อะไรก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออ เออเออ เออเออเออ
ก็คือเรียกว่าการโพสต์แล้วแต่วันแล้วแต่
อืม
แล้วแต่วันคือหนูจะโพสต์แบบว่าให้มันทันสถานการณ์แล้วก็แบบขำๆ
อารมณ์
อืม
คือคนเอาไปแชร์บางคนเขาขำนะเขาไม่ได้บอกว่า
เออไม่ได้ซีเรียส
แต่บางคนก็เจอกับตัวก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออืม
สุดท้ายหลายคนก็แบบเฮ้ยเออเรื่องนี้มันแบบสนุกเนอะ เมียหลวงเมียน้อยมีทีมมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ในความสนุกมันจะได้อะไรเออ
เรื่องชาวบ้าน เป็นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเนาะ
สนุก มันไม่ใช่เรื่องของเราอะเนาะ
มันไม่ใช่เรื่องของเราไง
เออ เออ อ่ะเอามาที่เรื่องของเราบ้างค่ะวัน
เอาบ้าง
ค่ะ
เกิด
วันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
อ่ะ เป็นไงคะคุณสามีจัดหนักให้ขนาดไหน
เออ
ของนะคะของ
อ๋อ
เออ
ถ้าเป็นของก็ยังไม่ค่อยหนักเท่าอย่างอื่นค่ะ
ค่ะ ว่าเขาแบบเซอร์ไพรส์เราอยู่เหมือนกันนะที่เขาเหมือนไม่ตอบไม่รับไม่อะไรเราเลยใช่ไหม
เออ
อ๋ออันนั้นหนูร้องไห้หนูเป็นบ้าเลยค่ะเพราะว่า
อืม
คือปกติแล้วอะกวินเวลาที่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ต
อืมอืม
เขาจะมีการแบบวิดีโอคอลมีการแบบโทรมาหาเราหรืออะไรเงี้ยแต่วันนั้นอะเป็นวันเกิดเราแต่เงียบเราก็ว่า
อ่า
อ๋อ
เอ๊ะ อุ้มใครไปคอนเสิร์ตด้วยเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เพื่อนอะก็เสียมเราเพื่อนก็ตัวดีเหมือนกันเพื่อนบอกว่าถ้าเวลาแฟนไปต่างจังหวัดถ้าวิดีโอคอลไปแล้วเขารับทุกอย่างคือจบ
เออ อ่า เออเออ อืม อ่าแต่ให้ไม่รับ
แต่ถ้าเขาไม่รับคือชัวร์
เออ
เราก็วิดีโอคอลไปตัดสายทิ้งเราก็
เออหมด
ชัดแล้ว
แล้วยังไงสรุปว่าคือเขาเซอร์ไพรส์เราหรือยังไง
เราจะขับรถไปหาเขาที่ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนแชร์โลมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เขาก็เลยเฉลยว่ากำลังนั่งรถตู้กลับจะเซอร์ไพร
เออ เออ อ่า
ส์
อ่าสรุปได้อะไรไปครับวันนั้น
ค่ะ
ได้อะไรไปเขาให้อะไร
ค่ะก็
ของขวัญ
ของขวัญ
อ๋อได้กระเป๋าแต่
เราคิดเรื่องอะไรอยู่คะ
อ๋อที่เขาทำให้
ค่ะอะไรอ่ะ ก็พี่
ของขวัญของขวัญ
คิดอยู่ว่าจะตอบความจริงหรือว่าจะตอบแบบดาราดี
อ๋อเอาความจริงเอาความจริงความจริง
นึกว่าจะได้เบบีอะไรสักอย่างไหม
ก็มีอะไรผูกโบมาบ้าง
เออ
กรุบกรีบ
เออ
แก้ม
ได้กระเป๋าเออ
คะ
พอเราทำตามสัญญาแล้วใช่ไหมพอได้กระเป๋าแล้วอ่ะ
หนูทำมาตลอด6 ปีค่ะพี่
เออ
ทุกคนโปรดรู้ไว้เข่าหนูเป็นรอยหมดแล้วค่ะ
เออ ถูพื้นถูพื้นทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ หนู อ๋อหนูคุกเข่าเอาน้ำไปให้แฟนดื่ม
เออ เออ
มีวิแววบ้างไหมคะปุ้มปุ้ยจะสำเร็จไหมมีวิแววบ้างคะ
คือตอนนี้คุมไว้ก่อนคือตัวหนูเองก็ดูสถานการณ์เศรษฐกิจโรคระบาดอะไรด้วยแล้วก็อยากทำงานก่อนแต่เขาก็ร่ำร้องอยากมี
อืม ต้องทำงานใช่ไหมอืม อืมเขาตื้อเราด้วยวิธีไหนบ้างครับปุ้ย
เขาไม่ต้องตื้อเลยค่ะเขาถอดเสื้อหนูก็พร้อมแล้วค่ะ
ปุ้ยแคร์พี่ที่ออกอากาศทางทีวีด้วยค่ะ
แฟนโทรมาแล้วเบาได้เบา
เออ
อยากมีสักกี่คนดีคะถ้ามีอะไรเงี้ย
คือถ้าคิดว่าความเป็นจริงก็2 คนแต่ตัวหนูเองอะหนูอยากมี
อ่า
3-4 คนอยากให้แบบมีเยอะๆเผื่ออันไหนดีอันไหนเสียว่าไป
อ๋อ
แต่ไหวใช่ไหม3-4
อ๋อ
คนเราไหวใช่ไหม
น่าจะไม่ไหว
เออจริงๆเราวางไว้กี่ปีคะถึงจะแบบพร้อมแบบปล่อยอะให้มีตามธรรมชาติ
ถ้าให้มีตามธรรมชาติก็อีกสัก2 ปี
ทำงานไปก่อน
ใช่ค่ะอีกสัก2 ปีแต่ถ้าเกิดว่า
เออ
ถ้ามันแบบ จะมาก็มาแต่ตอนนี้ก็คือกะว่าเดือนหน้าเดือนต่อไปอย่างเงี้ยก็จะเริ่มไม่คุมแล้วแต่ถ้าจะอยากมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ เออสรุปว่าของขวัญที่เป็นชิ้นนะคะที่เป็นของขวัญเป็นสิ่งของเนี่ย
ในวันเกิด
ค่ะ
ไม่มี เป็นอย่างอื่นเหรอ
ได้ Hermès
ไง
อ่
ค่ะ
ที่
ได้กระเป๋า
ที่ทำลง
า
Hermès
YouTube ไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งใบ
ก็ไม่แพงค่ะพี่ 580,000
เอ ย เออ
ก็เบาๆค่ะอ๋ออย่ามานะคะสรรพากร
ภาษีจ่ายไปแล้วนะคะ
is no calling นะคะ ไม่เอานะคะ
เออ
คือตอบแทนกวินตลอด
หนูตอบแทนมาตลอด ไม่งั้นเขาจะให้ Hermès หนูเหรอ หนูต้องทำดีมาตลอดสิ
เออ แล้วถ้าปีหน้าเราได้อย่างอื่นที่แพงกว่า Hermès นะคะแสดงว่าตอบแทนดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทำยังไงอ่ะ ทำยังไง
หนูก็คงไม่ต้องหม่งก็ต้องเดาะอะค่ะ
เออ สรุปว่าเคล็ดลับมัดใจสามีของปุ้มปุ้ยคือ
มงแล้วดอก
เออ
ปิดท้ายแรง